รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นำเสนอโดย APCO เจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่น และ CEO ดีเด่น 2 ปีซ้อน จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา 20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation BIM ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาวจากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติการสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูงปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียงถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพนักวิจัยมีความภาคภูมิใจและปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทยในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
อาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องของ HIV สักคนหนึ่ง
โอเคครับเอาสุดท้ายเลยนะฮะที่เราพบนะครับ HIV ก็เป็นเรื่องของเซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันถูกโจมตีด้วยเชื้อ HIV นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ไปฆ่าเชื้อ HIV เอง
อืม
นะครับปรากฏว่าสิ่งที่เราวิจัยของเรามันก็มีการทดสอบชัดเจนตอนนี้เราก็เพิ่ม CD4 เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันได้
ค่ะ
แล้วในที่สุดเราเม็ดเลือดขาว CD4 ที่เพิ่มขึ้นมันก็จะลดเชื้อ HIV เองนะครับรายล่าสุด อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็หมอบอกว่าพร้อมจะเสียชีวิตแล้ว
อืม
เขาใช้แคปซูลของเรา ปรากฏว่าวันที่10ครอบครัวก็พาออกจากโรงพยาบาลแล้วก็รักษาตัวต่อที่บ้าน
อืม
4 เดือนต่อมานะครับคุณภาพชีวิตเขาเป็นปกติแล้ว
เพราะฉะนั้นต้องบอกได้เลยนะครับว่าสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือ ถ้าโลกนี้มันยังโสภา มีอะไรให้เราค้นหาอีกมากมายยืดชีวิตตัวเองเถอะค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับเรารายนี้นะอาจารย์ครับเม็ดเลือดขาวเขาเพิ่มขึ้นจาก6เซลล์ต่อคิวบิกมิลลิเมตรนะครับเพิ่มเป็น303นะฮะ 4,950% น่ะ
โอ้โหนี่คือเป็นการที่ยืดเวลาของชีวิตได้แต่ทีนี้ถามว่าแล้วเราอยากจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้โดยที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรอไม่ใช่ เรายืดเวลาชีวิตแต่เราก็ต้องการมีชีวิตที่มีคุณภาพนะฮะเพราะว่าหลายๆคนในเวลานี้เนี่ยมีชีวิตอยู่ก็จริงแต่เป็นชีวิตที่ไร้คุณภาพสนุกกับใครก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ถนัดถนีและยิ่งบางคนเนี่ย bedridden เลยนะคะนอนคาเตียง
ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักดูแลร่างกายของเราให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนี่แหละค่ะคือความสุขเพราะฉะนั้นที่เรานำเอาเรื่องเหล่านี้มาคุยให้ฟังก็อยากให้ท่านทั้งหลายมีความหวังว่าชีวิตคนเราเนี่ยถ้าเรารู้จักดูแลตัวเราเอง ให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันสมดุลเราก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงและสุขภาพแข็งแรงคือที่มา